เชิญครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่หลังจากจบการแสดงที่โพหักนะครับ
ปะฮึ
น้องต้นข้าวก็
ฮึ
เตรียมเดินทางกลับนะครับนี่โอ้ เอฟ ซี ลุมเต็มเลยมาตรงหน้ารถนะครับ
เอาขึ้นมาขึ้นมาใครยังไม่ได้ขึ้นขึ้นมา
อันนี้ก็ช่วงรอนะครับก่อนที่น้องจะเดินทางนะครับ
หกตุลาพบน้องต้นข้าว วัดโคกบำรุงราษฎร์แปดตุลามาสนุกกับพวกเรา
ก็ แอดมินก็เก็บบรรยากาศภาพให้ชมไปก่อนนะครับนี่ฮะ
บ้านไทยคองโก้เต็มปลอ
ตรงนี้ เอฟ ซีก็
วัน
เดินทางกลับน้องอยู่บนรถแล้วนะฮะ
ไม่ต้องรีบกลับนะครับพี่น้องรถข้างหน้ามันแน่น
เอานี้ฮะโอ้โชคดีนี่น้องต้นข้าวออกมานะครับ ถ่ายรูปกับน้องอ่า กับชื่อแม่เป็นนักร้องที่ร้องช่วงก่อนก่อนขึ้นก่อนน้องต้นข้าวขึ้นนะครับนักร้องเสียงดีท่านหนึ่ง นี่น้องมาถ่ายรูปนะครับ อ่าในภาพนี้ก็โอ้ได้เห็นน้องเต็มๆเลยครับนี่นะน้องมา มีแม่มาให้รางวัลนะครับ
ไปต่อ มอบให้กับแม่ค้าและแม่ครัว เฮียเฮีย
บอกหน่อยได้ไหม ปีนี้แล้วจะไปกินด้วย แกงมะละกอพี่กินสักถ้วย ได้ข้าวสวยพร้อมกับจานก็มีเหลือ แม่ครัวสาวงามจะหารอพี่แกงลัง บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นแล้วทุกวันปี ใส่ครัวลงนั้นมันตรงกันที แอบบอกคนดี เดี๋ยวพี่แล้วนะ ไม่น้อยน้องจะลอย กัน
ขอบคุณรางวัลนะ
ขอบคุณตามือขวาวา
ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้นะครับ เราสัญญาว่าเราจะใช้คืนนี้ให้หมด กูจะแวะเซเว่น เร็วๆนี้ด้านข้างจะมีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มาขายของใช้ทั่วไป
แม่ครัวคนเย็นนี้น้องแกงอะไร
แกงส้ม
บอกหน่อยได้ไหม ปีนี้เราจะไปด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักสิบถ้วย
โอ้โห
ได้กินข้าวสวยพร้อมกับจานมา นางฟ้าแกงกลางวันไม่เป็นเป็นทางไร เรา ตัวคนไอ้เห็นน้องแกงอะไรแกงกะหรี่ไทยมีไหมเราเคยไปทาน
กินง่ายด้วย
แกงกะหรี่นนรกรสมันคง
ชุดนี้จังหวะอะไร
เอาน้องไปแล้วครับ นี่ล้อหมุนแล้วจ้าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่
แซ่บมาก
<coughs> ส่งน้องล้อหมุนนะครับ
ขอบคุณช่างเกียร์โพธารามด้วย
ถ่ายโดยแอดมินนาวนะครับ นี่ผมก็ยังไลฟ์สดอยู่จ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ บรรยากาศ ช่วงท้ายชมนะครับ ก็ถ่ายจนน้องล้อ รถหายวับนะครับเก็บบรรยากาศให้ชมแบบนี้ ทุกวันนะครับถ้าไม่ติดอะไรก็จะถ่ายแบบนี้ทุกวันนะ นี่นะครับน้องไปจุดนู้นแล้วมองไม่เห็นแล้วจ้ะขอบคุณทุกท่านครับมาชมนะครับ